สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำ เกี๊ยวกุ้งหมูเด้งค่ะ ทานกันนะคะ นี่ค่ะหมูเด้งของเราค่ะ มาดามซื้อแบบที่เขาทำแล้วนะคะ ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ ผักกวางตุ้งค่ะ มาดามลวกเสร็จแล้วค่ะ ลวกเสร็จแล้วเป็นน้ำน้ำเย็นนะคะคอยได้เขียวสวยค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ พริกไทยนะคะ แล้วก็คนอก้อนค่ะ ก็มีแผ่นเกี๊ยวค่ะ แผ่นเกี๊ยวเราขูดเอาแป้งออกก่อนนะคะ ขูดเอาแป้งออกก่อน นี่ค่ะหมูเด้งเราเราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ลงไปใบหนึ่งค่ะ ก็พริกไทยนิดนึงนะ พริกไทยค่ะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ คนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ไข่ไข่ค่ะ เพราะว่าหมูเด้งเขาเหนียวอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ นี่เราจะมาห่อกันเลยค่ะ แต่จะมีน้ำด้วยนะคะ น้ำเปล่าค่ะ เอาไว้แตะขอบเกี๊ยวนะคะ จะแผ่นเกี๊ยววางลงไปค่ะ ก็จะใส่หมูนะคะ ก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ แล้วก็เอาน้ำ แตะๆนะคะ ไม่แตะเยอะค่ะ เพราะเราใส่เครื่องเยอะค่ะ เราทำทานค่ะ ใส่เครื่องเยอะๆไปเลยค่ะ แล้วก็ เอาอีกแผ่นนึงประกบนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลย ไส้เยอะๆ ทำง่ายค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ อันนี้มาดามใช้กุ้งไซส์ใหญ่ค่ะ แล้วผ่าหลังอย่างดีก็ไม่มีขี้นะคะ น้ำทาทาขอบๆเขาค่ะ เพื่อให้แป้งมันติดกันค่ะ แต่แป้งของเรามาดามไปเขี่ยแป้งออกแล้วมันก็ ดูสวยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดามขอห่อแป๊บนึงค่ะ อันนี้ค่ะ แผ่นเกี๊ยวที่เราห่อแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันนะคะ ตอนนี้หม้อของเราก็เดือดแล้วค่ะ เราก็ต้มเกี๊ยวกันเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอเขาสุกเขาจะลอยขึ้นมานะคะ เราทำเองเราใส่เครื่องเยอะๆเลยค่ะ อร่อยค่ะ มาดามใช้กุ้งตัวใหญ่ค่ะ น่าทานค่ะ ตอนนี้เกี๊ยวของเราก็สุกค่ะ แล้วเราไปทำน้ำซุปกันนะคะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วค่ะ เราจะใส่คนอร์ลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำซุปมันไม่ยากค่ะ ถ้าคนไหนชอบต้มกระดูกหมูก็ใส่ได้เลยค่ะ แต่นี่คือเราทานแบบ ง่ายๆค่ะ ค่ะน้ำซุป เดี๋ยวเราชิมดูนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ นี่น้ำซุปของเราก็เสร็จค่ะ เดี๋ยวเราไป เอาเกี๊ยวใส่ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เกี๊ยวกุ้งค่ะ น่าทานค่ะ เราก็จะใส่น้ำซุปลงไปนะคะ จะโรยต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ เกี๊ยวกุ้งหมูเด้งของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ ตอนนี้เราก็ไปทานกันค่ะ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งไว้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ